อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยครูไพบูลย์ลั่นถึงพวกพาดพิงเกาะกระแสตัวเอง เรียกได้ว่าเจอกระแสดราม่าอยู่เรื่อยๆเลยสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนแต่เขาเองก็โนสนนแคร์ สุด strong ไม่สนใจกับคำครหาเดินหน้าใช้ชีวิตทำงานเลี้ยงดูครอบครัวต่อไปอย่างล่าสุด ครูไพบูลย์ได้แชร์โพสต์ตัวเองในอดีตที่เคยโพสต์เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม หกหก ที่ผ่านมา ที่บอกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปกติจะไม่ค่อยสนใจแต่อยากให้มีวิจารณญาณในการฟังอย่าเพิ่งเชื่อความข้างเดียว คนที่ปั้นเรื่องเก่งพูดเป็นใส่ร้ายคนเป็นนิดผมเห็นข่าวออกมาจากที่ผมไลฟ์สดวันก่อนก่อน บอกว่าผมด่าเขาด่าคนอื่นรบกวนไปดูให้ละเอียดฟังให้หมดเอาตรงๆคนพวกนั้นไม่เคยอยู่ในหัวผม ที่ผมจะให้พวกเขามีบทเลยผมตอบคนที่ถามแบบที่ผมตอบได้เท่าที่ผมทำได้ ไม่ได้พาดพิงคนพวกนั้นไม่เคยให้ค่าอยากให้พี่ๆทุกคนที่เสพข่าวศึกษาดีๆบางอย่างผมไม่ได้ทำไม่ได้พูดก็มีคนแต่งเรื่องกู่เรื่องขึ้นเนืองๆแต่หากมีคำไหนที่คิดว่าผมด่าผมก็ยอมรับและขอโทษครับแต่เอาตรงๆไม่เกี่ยวกับพวกที่เกาะอยากดังเลย ถ้าเขาบอกว่าเขาดีเขาดังบอกพวกเขาหยุดพูดถึงผมทีครับผมยังไม่พูดถึงพวกเขาเลย ไม่อยากแม้จะได้ยินเสียงห้าสิบห้าขอบคุณมากครับ ล่าสุดครั้งนี้ระบุข้อความเพิ่มเติมว่าผมยังยืนยันแบบนี้กับคนพวกนี้ นานแล้วที่ผมไม่เคยสนใจพวกมันเลยทั้งที่พวกมันพยายามกล่าวถึงผมพาดพิงเกาะกระแสมาเนืองเนือง ขอให้ทุกคนย้อนดูพฤติกรรมทุกอย่างของคนพวกนี้ว่าที่มันพูดทำอะไรได้เหมือนที่มันพูดบ้างหรือยัง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทุกอย่างก็ชัดเจนปรากฏดังที่ผ่านมาชีวิตผมและครอบครัวก็ยังดำเนินไปอย่างมีความสุขครับ